นี่คือปัญหาใหญ่นะครับที่หลาย ๆ ท่านบอกว่าทำไมเช็คแล้วเงินไม่เข้า คือที่มาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดี ๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ในที่สุดมาตรการเราชนะเฟสสองซึ่งรัฐบาลจะทำการแจกเงิน สองพัน บาท วันนี้กระทรวงการคลังก็ได้ทำการโอนมาให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถ้าท่านใดได้ไม่ครบนะครับ หรือว่าท่านเช็คแล้วเงินไม่เข้าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็จะบอกวิธีแก้ไขด้วยนะครับนี่นะครับผมทำการเช็คที่เว็บไซต์เราชนะนะครับ โครงการเราชนะมันจะขึ้นรายละเอียดการรับสิทธิ์นะครับ ซึ่งของวันนี้นะครับจะเป็นครั้งที่ สิบ แล้วนะครับ ครั้งที่ เก้า กับครั้งที่ สิบ นี้จะเป็นเราชนะเฟสสองนะครับ ส่วนที่ผ่านมาแล้วคือครั้งที่หนึ่งถึงแปดนี้เป็นเราชนะเฟสหนึ่งนะครับ เฟสสอง สองพัน บาท สัปดาห์ก่อนโอนมาแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาสัปดาห์นี้ก็คือวันนี้นะครับ ยี่สิบแปด พฤษภาหกสี่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดร้อย บาทสถานะคือได้รับแล้วนะครับ จะเป็นยอดสุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าท่านเช็คจะได้รับครบทั้ง หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนบางท่านที่ได้ไม่ครบ รัฐบาลเขาบอกแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าจะให้ หนึ่งพัน แต่เขาแจ้งยอดว่าจะโอนให้แค่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดร้อย บาท แต่เขามีอธิบายตรงนี้นะครับ ว่าไอ้ หกร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดร้อย ตามตารางเงินที่ได้รับ เดี๋ยวสิทธิ์ตรงนี้นะครับเขาจะเพิ่มเข้าบัตรสวัสดิการให้เต็มวงเงินสูงสุดสัปดาห์ละ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะได้รับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หรือ เจ็ดร้อย บาท แต่ไอ้เงินส่วนที่เหลือนะครับ สามร้อยยี่สิบห้า กับ สามร้อย บาท เขาก็จะรีบเติมโปะมาให้จนเต็มจนครบ หนึ่งพัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดได้เงินไม่ครบ ถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ท่านได้ครบแน่นอน ส่วนวิธีการเช็คยอดแล้วก็เช็คเงินคงเหลือด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนท้ายๆคลิปนะครับแต่มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ตรวจสอบวงเงินปรากฏว่า ศูนย์ บาทนะครับ เดี๋ยวผมมีคำอธิบายนะครับว่าทำไมท่านถึงเช็คแล้วได้ ศูนย์ บาทนะครับสำหรับในส่วนกลุ่มเปราะบางนะครับ ท่านผู้สูงอายุแล้วก็ท่านผู้พิการที่ไปลงทะเบียนกันที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็ใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชน หรือเรียกอย่างว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือกลุ่มพิเศษนะครับ ท่านไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ ท่านจะได้รับ หนึ่งพัน บาทเต็มๆนะครับ ต่างกับกลุ่มบัตรคนจนที่จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ แล้วนี่ก็ยังเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เหลือนะครับสำหรับมาตรการเยียวยารอบสามระยะที่หนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มมสามสิบสามเรารักกันนั่นเองนะครับ ทั้งสองกลุ่มนี้ก็จะได้เงินงวดสุดท้ายในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือจบนะครับ ทุกกลุ่มจะต้องใช้เงินให้หมดภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ นะครับ แล้วนี่ก็มาถึงวิธีการเช็คยอดนะครับ รวมถึงผมจะอธิบายด้วยนะครับสำหรับท่านที่ทำการเช็คยอดแล้วเงินไม่เข้านะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับสำหรับกลุ่มบัตรคนจนสามารถเช็คยอดเราชนะได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ให้โทรสอบถามที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เบอร์ตามนี้เลยนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า พอท่านกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีคอมพิวเตอร์รับสายนะครับ ท่านไม่ต้องไปฟังนะครับ ท่านกดเลขสามได้เลย ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เพราะว่ามันจะพูดยืดยาวบางครั้งก็ฟังไม่ทัน ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็กดสาม พอกดสามเสร็จปุ๊บ มันก็จะพูดอธิบายอีกนะครับ ให้ท่านกดหนึ่ง กดสอง กดสาม ท่านก็ไม่ต้องฟังนะครับ กดแปดได้เลยนะครับ จะเป็นวงเงินช่วยเหลือโครงการเราชนะนะครับ ถ้าท่านต้องการเช็คยอดวงเงินเราชนะ สำหรับท่านที่บอกว่าทำไมโทรเช็คแล้วเงินศูนย์บาทนะครับ ถ้าศูนย์บาทแปลว่าท่านไปกดผิดนะครับ ท่านไปกดเลขสอง เลขสองนี้เป็นวงเงินที่หลายๆท่านกดกันทุกเดือนนะครับ ท่านเช็คกันเบอร์นี้ ถ้าท่านเช็คเบอร์นี้นะครับเป็นการเช็คเงินตามยอดบัตรคนจนแบบปกตินะครับ ตามมาตรการทั่วๆไป ก็คือเป็นเมนูส่วนลดร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะครับ ปุ่มสองนี้ท่านจะเช็คได้ก็คือจะเป็นยอด สองร้อย กับ สามร้อย บาทนะครับ ถ้ายอดนี้มันหมดก็คือศูนย์ ถ้าท่านกดเบอร์สองท่านไม่มีทางเจอเงิน หนึ่งพัน แน่นอนนะครับ ถ้าท่านจะตรวจสอบมาตรการเราชนะนี้นะครับ ที่ผมกำลังพูดถึงนี้ท่านต้องกดเบอร์แปดเท่านั้นนะครับ พอท่านกดแปดแล้ว ระบบอัตโนมัติมันจะให้ท่านใส่เลขหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบหก หลักนะครับ หรือท่านจะเลือกใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าท่านสะดวกเลขอะไรนะครับ ถ้าเป็นผมก็กดเลขประจำตัวประชาชนก็ง่ายกว่า มันเลขน้อยกว่านั่นเองนะครับ สิบสาม หลัก พอกดเสร็จท่านต้องตามด้วยปุ่มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บ ระบบมันก็จะให้ท่านใส่รหัสพินหกหลักนะครับ ซึ่งทุกท่านน่าจะทราบดีนะครับ พอใส่รหัสพินหกหลักแล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ระบบมันก็จะบอกนะครับว่าท่านได้รับเงินมากี่บาท แล้วเงินยังเหลือเท่าไหร่นะครับ มันจะบอกทั้งหมด ถ้าท่านกดตามที่ผมสอนนี้นะครับ มันก็จะบอกยอดเงินตามที่ผมบอกนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน บาท การเช็คโดยวิธีที่หนึ่งนี้นะครับ ผมมีคำแนะนำดีๆก็คือ ถ้าท่านจะเช็คแบบสบายๆนะครับ ผมแนะนำให้ท่านเช็คในเวลากลางคืนนะครับ เรียกว่ายิ่งดึกเท่าไหร่ยิ่งโทรง่ายนะครับ ผมเช็คตอนกลางคืนนี้ไม่เคยมีปัญหานะครับ โทรติดทุกครั้ง ไม่ควรเช็คเวลากลางวันนะครับ เพราะว่ากลางวันนี้คู่สายมันเต็มนะครับ ส่วนวิธีเช็คยอดอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเช็คที่เครื่อง อี ดี ซี นะครับ ก็คือขณะเดียวกันผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถเช็คยอดเงินคงเหลือได้ที่ร้านค้าที่มีเครื่อง อี ดี ซี ที่ไปใช้สิทธิ์ได้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ให้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับร้านค้าที่มีเครื่อง อี ดี ซี ในการรับจ่ายเงิน การตรวจวิธีนี้นะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าเครื่องอยู่กับเขาไม่ได้อยู่กับเรานะครับ แต่ที่สำคัญก็คือเราต้องบอกร้านค้านะครับว่าตรวจสอบสิทธิ์เราชนะนะครับ ถ้าเราไม่บอกเขาบางทีร้านค้าเขาก็คิดว่าเราตรวจสอบสิทธิ์ในบัตรคนจนดั้งเดิมนะครับ คือสิทธิ์ธงฟ้า ถ้าร้านค้าเขากดหนึ่งสิทธิ์ธงฟ้านะครับ ก็จะเป็นการเช็คยอดดั้งเดิมก็คือ สองร้อย กับ สามร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าให้ตรวจสอบสิทธิ์เราชนะ เขาก็จะกดปุ่มสองนะครับ ระบบมันก็จะระบุยอดเงินคงเหลือของมาตรการเราชนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตามเครื่อง อี ดี ซี มันจะบอกว่าแบบนี้นะครับ คือมันจะมีเมนูสิทธิ์ธงฟ้ากับสิทธิ์เราชนะนะครับ ถ้าท่านจะเช็คสิทธิ์เราชนะ แต่ท่านไม่บอกแล้วร้านค้าเขาก็ไม่รู้เขาก็ไปกดหนึ่งมันก็จะกลายเป็นสิทธิ์ธงฟ้านะครับเงิน หนึ่งพัน ของท่านไม่มีทางโผล่ตรงนี้แน่นอนนะครับท่านต้องบอกร้านค้าว่าเช็คสิทธิ์เราชนะให้หน่อยว่าเงินเข้าเท่าไหร่เขาก็จะกดสองนี้นะครับสรุปง่ายๆนะครับท่านต้องย้ำเขานะครับว่าให้กดเช็คสิทธิ์อะไรนะครับถ้าเป็นสิทธิ์เราชนะท่านต้องย้ำว่าเป็นสิทธิ์เราชนะนะครับแล้วเงินของท่านก็จะปรากฏมานะครับ หนึ่งพัน บาทถ้าร้านค้าไม่รู้ไปกดคนละเมนูเงินของท่านก็ศูนย์บาทแล้วท่านก็มาถามผมว่าทำไมเงินไม่เข้านะครับจริงๆแล้วเงินของท่านเข้าแล้วนะครับเพียงแต่ว่าท่านไปเช็คไม่ถูกเมนูนั่นเองนะครับนี่คือปัญหาใหญ่นะครับที่หลายๆท่านบอกว่าทำไมเช็คแล้วเงินไม่เข้าคือที่มาเป็นแบบนี้นี่เองนะครับแล้วก็วิธีเช็คที่สามก็คือเช็คที่ตู้ธนาคารกรุงไทยนะครับให้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยใส่รหัสบัตร เอ ที เอ็ม หกหลักเลือกเมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เลือกเมนูขอดูยอดเงินคงเหลือแล้วนี่ก็คือวิธีการเช็คเราชนะสำหรับกลุ่มบัตรประชาชนหรือกลุ่มเปราะบางนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ทำยังไงตรวจสอบผลการลงทะเบียนวงเงินคงเหลือและปลดล็อกรหัสคู่บัตรประชาชนผ่านระบบอัตโนมัติสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง กดสองแล้วก็กดสาม ยี่สิบสี่ชั่วโมงกลุ่มบัตรประชาชนนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเขาก็โอนให้ หนึ่งพัน มีแต่บัตรคนจนอาจจะมีบางท่านที่ได้เงินไม่ครบนะครับคือหกร้อยเจ็ดสิบห้ากับเจ็ดร้อยนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวถึงเวลารัฐบาลก็จะเติมจนได้ครบพันทุกคนแน่นอนนะครับเราชนะรอบใหม่ใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างทั้งนี้สิทธิ์ในมาตรการเราชนะรอบใหม่นั้นยังคงเป็นสิทธิ์คงเดิมเช่นเดียวกับรอบแรกโดยผู้ที่ได้สิทธิ์สามารถใช้จ่ายเงินซื้อสินค้าได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการได้แก่ร้านธงฟ้าประชารัฐที่มีเครื่อง อี ดี ซี ร้านถุงเงินธงฟ้าร้านค้าคนละครึ่งและร้านค้าเราชนะ ซึ่งเป็นการใช้เงินเยียวยาผ่านบัตรคนจนโดยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้รวมถึงสามารถใช้กับการบริการขนส่งส่วนบุคคลเช่นแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์สามล้อถีบเป็นต้น รวมถึงขนส่งสาธารณะเช่นรถเมล์ขสมกรถร่วมรถไฟฟ้าเป็นต้นวันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกแล้วนะครับสำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มเปราะบางนะครับได้รับเงิน หนึ่งพัน สุดท้ายแล้วสำหรับหลายๆท่านที่กำลังลุ้นนะครับว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการเราชนะเฟสสามหรือไม่นะครับผมเชื่อว่ามีแน่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวถ้ามาตรการเราชนะเฟสสามมาเมื่อไหร่ผมจะรีบนำมาบอกท่านผู้ชมทันทีนะครับคอยติดตามช่องผมไว้นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ